หยุดทำบุญ หยุดคืน10ลด หยุดโอนเงินเท่าให้คนที่บ้าน เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาขวัญค่ะ ฟังคลิปขวัญได้จบนะ ฟังไม่จบนี้เข้าใจผิดนะ เพื่อนๆคะเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ยิ่งให้ยิ่งรวย หรือใครเคยเห็นหนังสือไหม มีหนังสือหลายเล่มเลย ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งได้รับทำไมวะ ทำไมฉันยิ่งให้ ฉันยิ่งทำบุญ ฉันยิ่งจนลง หรือว่าฉันยิ่งโอนเงินไปให้คนที่บ้านเนี่ย แต่ทำไมฉันยังยิ่งจน ยิ่งลำบากลำบาก ทั้งที่หลายคนบอกยิ่งให้ยิ่งได้รับ เพราะหลายคนไม่เข้าใจสิ่งนี้ค่ะ มาฟังพาขวัญค่ะ ขวัญอธิบายให้ฟังว่าทำไมยิ่งให้ถึงยิ่งจน แต่บางคนยิ่งให้ยิ่งได้รับ มันแตกต่างกันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เบื้องหลังการถ่ายทำ เบื้องหลังอารมณ์และความรู้สึกของคุณ ถ้าหากว่าคุณยิ่งให้แล้วยิ่งรู้สึกมันคือภาระ เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆที่บ้าน สมมุติว่าเราโอนเงินให้ที่บ้าน ไม่รวมที่เราใช้หนี้นะ ขวัญเชื่อขวัญรู้ว่าหลายคนแบบว่าเป็นหนี้เลยรีบมาทำงานทำงานเพื่อใช้หนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนนู่นนี่นั่น อันนั้นไม่รวม แต่หมายถึงว่าโอนเงินไปดูแลคนในครอบครัว โอนเงินไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวที่คุณช่วยเหลือเขาได้ จริงๆตรงเนี้ยเป็นการดีมากๆสนับสนุนจริงๆเลยค่ะ แต่ทำไมยิ่งให้ไม่เห็นว่าจะยิ่งดีขึ้นเลย เพราะขวัญเคยได้ยินหลายๆครั้งหลายๆคนเวลาคุยกับขวัญเรื่องการให้จะคุยอย่างนี้ว่า เนี่ยพี่มีภาระเนี่ยเดือนเดือนทั้งเดือนนะทำงานเสร็จปั๊บพี่ต้องโอนให้ที่บ้าน มันมาจากอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่มันเป็นความเหนื่อย เป็นภาระ เพื่อนๆ การให้อะไรก็ตามที่เบื้องหลังการถ่ายทำของคุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันคือภาระ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ ทำการกุศลเรียกว่าอะไรวะ ทำกระทอดกฐินทอดผ้าป่าทำบุญในวัดในโบสถ์คืน10ลด ให้ลูกให้ครอบครัวให้พ่อให้แม่ส่งค่าเลี้ยงดูอะไรเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขวัญบอกเลยว่าหยุดให้ก่อน หยุดก่อน แล้วมาปรับความคิด มาปรับความเข้าใจ มาปรับอารมณ์ความรู้สึกก่อน เพราะถ้าคุณยังอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกโหมดที่แบบว่ามันคือภาระนะเพื่อนๆ ยิ่งให้คุณยิ่งจน รับรองฟันธง <laughs> หมอลักษณ์ฟันธง อันนี้หมอขวัญฟันธง ฟันธงเลยค่ะ ยิ่งให้ยิ่งจน แต่จริงๆแล้วการให้เพื่อนๆมาดูเบื้องหลังของการให้ จริงๆการให้เบื้องหลังของเขามันคือกุศโลบาย ให้คุณมีความให้จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของคุณมีประสบการณ์การเป็นมหาเศรษฐี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนที่สามารถให้ได้ต้องมีเหลือเฟือ ฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ การที่เราให้ได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะให้เป็นการให้เงิน ให้คำสอนดีๆ ให้คำพูดดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความจริงใจ อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆให้ แสดงว่าเพื่อนๆมี เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ มาปรับความคิดมาปรับใหม่ ถ้าเราสามารถให้ได้ เราจริงๆมันเป็นประสบการณ์ของการมีประสบการณ์ของการฝึกมีประสบการณ์ของการเป็นมหาเศรษฐีของการเป็นบุคคลที่มีเหลือเฟือ ขวัญมี ฝรั่งท่านหนึ่งค่ะที่ท่านเขียนหนังสือแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วแต่หนังสือของท่านยังดีมาก ขวัญเคยฟังบทสัมภาษณ์ของท่านชื่อคุณบ๊อบที่เป็นหนึ่งในคนที่เป็นเรื่องราวของเรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรอย่างเนี้ยค่ะ คุณบ๊อบบอกเลยว่าจริงๆแล้วที่คุณน่ะนะไปทำบุญให้วัดให้โบสถ์อะ โบสถ์กับวัดเขาจะเอาเงินไปทำอะไรอะเรื่องของเขาต่อให้เขาเอาไปเผานะก็เรื่องของเขาแต่เราเคยแม่หลายคนเราให้วัดเราให้โบสถ์แล้วเราจะดูที่ว่าเอาเงินฉันไปทำอะไรฉันจะต้องรู้ทุกบาททุกสตางค์ว่าเธอเอาเงินของฉันไปทำประโยชน์โน่นนี่นั่นหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนๆ อันนี้ขวัญไม่ได้บอกว่ามันคือความผิดนะแต่เบื้องหลังการได้ทำของคุณนะคะ คุณให้ ด้วยแบบว่าฉันมีเหลือเฟือฉันเลยให้โบสถ์วัดเอาไปทำอะไรมันคือเรื่องของเขามันคือความรับผิดชอบของเขาเขาเอาไปทำไม่ดีเขาเองนั่นแหละที่จะเสียแต่เขาเอาไปทำดีเขานั่นแหละที่จะได้หน้าที่ของเราเราให้แล้วเพื่อนๆคะขวัญเคยฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ขวัญชอบเรื่องการพัฒนาตัวเองนะ มีหลายๆครั้งหลายๆสถานการณ์หลายๆคนที่มาเป็นพยานให้ฟังว่า ทุกๆครั้งหรือหลายๆครั้งเวลาเขาแบบว่าเริ่มขาดแคลนเริ่มมีความขาดแคลนหรือว่าเริ่มมีหนี้บางก้อนที่เขาจะต้องรีบใช้รีบจ่ายแต่ว่าเขาแบบมีไม่พออะไรอย่างเนี้ยค่ะสิ่งที่เขาทำสิ่งที่หลายคนทำอะไรไปซื้อลอตโต้ไปคาสิโน <laughs> ไม่แต่ในกฎของเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือว่าในกฎของเรื่องการพัฒนาชีวิตด้านจิตวิญญาณให้จิตวิญญาณดึงดูดมาหลายๆคนเลยค่ะบอกเลยเป็นพยานเลยเขียนในหนังสือไว้เลย วันนั้นเขาให้ ยกตัวอย่างเช่นบางคนอะไปให้ขอทานในประเทศเดนมาร์กไม่มีขอทานเนาะ หลายคนรู้ไหมนะคะเดนมาร์กขอทานผิดกฎหมายเราไม่ได้ขอทานเหมือนบางวันอะขวัญให้ขวัญมันไม่มีขอทานแต่ว่าเหมือนมีคนบางคนที่แบบว่าเขาเล่นดนตรีอยู่ที่หัวหิน อยู่ที่ตามสถานีรถไฟอะไรอย่างเนี้ยค่ะขวัญก็แบบว่า5 บาท10 บาทเนี่ยขวัญให้เท่าที่ขวัญรู้ว่าเงินนี้คือแบบให้แล้วไม่เสียดายเงินนี้ให้แล้วรู้สึกว่าอารมณ์เราดี ขวัญให้ไปปั๊บ5 บาท10 บาท5 โคน10 โคน20 โคนให้เสร็จปั๊บ ขวัญทำสิ่งที่ขวัญทำคือฉวยโอกาสโอ้ยวันนี้ขวัญให้วันนี้ขวัญเป็นคนที่ให้วันนี้เรามีความสามารถในการให้รู้สึกดีจังเลย ความรู้สึกตรงนี้เพื่อนๆ ความลับคือความรู้สึกตรงนี้ความรู้สึกดีที่คุณให้แล้วนั่นแหละค่ะที่มันทำให้คุณดึงดูด เอาสิ่งดีๆเข้ามาอีกยกตัวอย่างเช่นเหมือนสมมุติทำบุญ ให้วัดให้โบสถ์ที่นี่มันวัดไม่เยอะนะจะมีการทำบุญให้โบสถ์ขวัญบางทีขวัญก็ คิดไว้แล้วโอเคสมมุติว่าเดือนนี้ขวัญมีเท่านี้ ขวัญรู้แล้วว่าขวัญจะต้องขวัญนะบอกตัวเองไว้เลยว่าเราจะต้องฝึกให้เพราะว่าให้เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกการเป็นมหาเศรษฐีขวัญก็ให้ในปริมาณที่ขวัญให้ได้ไม่เสียดายถ้าใครยังให้เหมือนกับว่า เหมือนกับบางที่บอกว่าควรให้ควรถวาย 10% ไม่จำเป็นถ้าคุณยังให้ตรงนั้นไม่ได้ไม่จำเป็นคุณเอา 10% ให้เป็นเป้าหมายของคุณว่าในอนาคตฉันจะมีพอที่แบบว่า 10% ของเงินที่ฉันมีคือแบบว่าเป็นเงินที่ฉันไม่เสียดาย5 บาท10 บาท100 โคน200 โคนให้ไปเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องให้แล้วคุณรู้สึกดีให้พ่อให้แม่ให้คนที่บ้านเหมือนกันถ้าสมมุติว่า คุณมีเงินเดือนอยู่1ส่วนสมมุติมีคนสมมุตินะสมมุติตัวเลขสั้นคุณมีเงินเดือน100 บาทแล้วคุณอะเมื่อก่อนในอดีตคุณต้องให้พ่อแม่50แล้วคุณรู้สึกว่า50 บาทที่เหลือเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากเพราะคุณจะมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะแยะมากมายที่คุณยังไม่พอคุณบอกพ่อแม่ได้ไหมว่าเนี่ย เดือนนี้ช่วงนี้หนูขอให้สัก10-20ก่อนนะแล้วเดี๋ยวหนูค่อยขยับขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้รู้สึกดีกับการให้วันที่คุณรู้สึกดีกับการให้คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือกฎของจักรวาลนี่คือกฎของแรงดึงดูดเบื้องหลังของการให้ แล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รับรองว่าเพื่อนๆจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกเยอะเพราะฉะนั้นค่ะคลิปนี้นะคะขวัญแนะนำว่า เบื้องหลังการแต่ทำของการให้คือการที่เรารู้สึกดีรู้สึกดีกับมันรู้สึกดีว่าเราได้ให้แล้วเราได้เป็นบุคคลที่ให้เพื่อนๆอยากเป็นคนให้หรืออยากเป็นคนรับล่ะ คนไทยหลายๆคนนะชอบรับชอบขอคุณไม่เข้าใจหรอกคุณลองทำหาเงินด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณจะภูมิใจมากกว่าคุณไปขอของใครได้ เพราะว่าการขอน่ะมันเป็นลึกๆของวิญญาณของการขาดแคลนการให้มันเป็นลึกๆของจิตใต้สำนึกของจิตวิญญาณของการฟุ่มของการมั่งคั่งร่ำรวยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ จงให้จงเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนนะคะตอนนี้มีน้อยก็เจียดเงินให้น้อยอย่าเป็นคนที่ไม่ให้อะไรใครเลยตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆยิ่งทำให้เพื่อนๆขาดแคลนไปใหญ่ถ้าหากว่าใคร อ่านหนังสือเล่มไหนและเจอหลักการเดียวกับขวัญน่ะสามารถแชร์หรือว่าเขียนมาได้เลยนะคะ ว่าขวัญเคยอ่านเจอหลักการเหล่านี้เคยอ่านเจอในหนังสือชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เขียนมาได้เลยค่ะ ขวัญมีหนังสือเยอะมาก ขวัญเป็นคนที่รักการอ่านรักการฟังเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ค่ะ หนังสือเยอะมากที่ขวัญมาสรุปเป็นคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆได้ฟังบทสรุป ที่มันเป็นแก่นจากหนังสือเป็นสิบสิบเล่มที่ขวัญอ่านมา แล้วขวัญท้าชวนเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งได้รับจริงๆค่ะ พาขวัญค่ะ